เปิดหนุ่มข้างกายหนิงปณิตาโผล่ให้ดอกไม้ช่อโต เมื่อค่ำคืนวันที่ 12 พฤษภาคม หนิงปณิตาได้ออกรายการแฉพร้อมทั้งอัปเดตเรื่องราวต่างๆของชีวิตที่เกิดขึ้นผ่านมาในรายการว่า ตอนนี้ยังอยู่บ้านเดียวกันกับจิน ยังทำหน้าที่พ่อแม่กับลูกๆและคลุมเครือกันอยู่ตอนนี้เรายังไม่สามารถตอบอะไรได้ เราต้องอยู่เฉยๆไปก่อน ใบหย่าก็ยังไม่ได้เซ็น ทุกอย่างยังเคลียร์ไม่จบ เราเคลียร์นานไม่ได้ ไม่ทำงานเงินไม่มีมาถึงจุดหนึ่ง มันเศร้าพอแล้ว เราต้องโฟกัสสิ่งที่อยู่ข้างหน้า ตอนที่มีปัญหาทำงานไม่ได้ตั้งแต่ต้นปีแล้ว ก่อนหน้านี้ที่เป็นปัญหาไม่อยากไปไหนเลย บรรยากาศในบ้านก็ต่างคนต่างอยู่เดินไม่เจอกัน ด้วยเวลาของหนิงเราก็จะขึ้นห้องเลย ห้องหนิงมีทุกอย่าง หนิงไม่ค่อยออกจากห้องยกเว้นแต่ลงจากห้องมากินข้าว ครอบครัวหนิงเอง คนรอบข้างให้กำลังใจหนิงตลอด การสอนเด็กสมัยนี้เราห้ามโกหกเด็ดขาด เราต้องทำให้เขาดูเป็นตัวอย่าง พูดกับเด็กเราจะต้องอ่อนหน่อยแต่ความหมายเดียวกัน อนาคตเราไม่รู้ข้างหน้าจะเป็นอย่างไร เราตอบไม่ได้ ตอนนี้ขออยู่นิ่งๆ ถ้าเรื่องฟ้องมือที่3ถ้าศาลรับฟ้องแล้ว ฟ้องใครเราเล่าไม่ได้ เราไม่ใช้วิธีเดิมๆจัดการกับปัญหา เราต้องใช้กฎหมายให้เป็นประโยชน์ ต้องอยู่บนพื้นฐานของความถูกต้อง เราฟ้องมือที่3เพื่อปกป้องศักดิ์ศรีของตนเอง กฎหมายช่วยเราได้ คนที่ทำผิดต้องรับในสิ่งที่ทำที่เจอตัวคือลูกสาวเจอและมาเล่าให้เราฟัง เราก็ไม่เชื่อจนนักสืบโซเชียลมาบอกเรา เราก็คุ้นๆเหมือนคนที่ลูกบอก ลูกบอกตั้งแต่ปีที่แล้ว หลังๆหนิงไม่สนใจมานานแล้ว เราเซ็นใบหย่าเพราะเขายังไม่เซ็นก็อยู่แบบนี้ ต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งเพื่อนสนิทที่ไม่เคยทิ้งกันยามทุกข์และยามสุขสำหรับเพื่อนคู่เลิฟอย่างหนิงปณิตาและชายอนันทวีปล่าสุดวันที่ 13 พฤษภาชายอนันทวีปได้โพสต์ภาพคู่กับหนิงพร้อมทั้งเขียนข้อความว่า ไม่ว่าเธอจะยิ้มหรือร้องไห้เธอจะมีเพื่อนคนนี้อยู่เคียงข้างเธอเสมอ หลังจากนั้นก็มีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมในความน่ารักของทั้งคู่มากมายเลยค่ะ เรียกได้ว่าน่ารักมากเลยทีเดียว